สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ครูจะมาแนะนำนะครับการส่งงานใน Liveworksheets นะครับสำหรับวิชาครูนะครับ ให้เรามาเลือกตรงนี้นะครับ เมื่อเราทำข้อใบงานเสร็จแล้วนะครับทำงานเสร็จแล้วให้เรามาเลือกตรง email my answer to my teacher นะครับให้เลือกตรงนี้คลิกนะครับ มันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้เข้ามานะครับ Enter your full name เนี่ยให้เราใส่ชื่อนามสกุลของนักเรียนนะครับ นักเรียนชื่ออะไรก็ใส่ลงไปนะครับนี่ตัวอย่างชื่อครูนะครับไอ้กรุ๊ปและเลเวลเนี่ยก็คือชั้นเรานะครับ เราอยู่ชั้นไหนห้องไหนนะครับก็ใส่ไปอันนี้สมมุตินะครับออกทับหนึ่ง School Subject นะครับก็คือวิชานะครับที่เราเรียนนะครับ เราใส่วิชาอะไรนะครับ อันนี้ตัวอย่างเช่น วิชาวิทยาการคำนวณนะครับของครู ใครเป็นวิชาคอมพิวเตอร์ก็ใส่นะครับ อันนี้นะครับ Enter your teacher นะครับ email or key code นะครับ อันนี้ให้นักเรียนนะย้ำนะครับ ให้ใส่อีเมลของครูนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ตามครูเลยครับ T ครับ T W E R E P O L จุดนะครับ W A N T A V W E นะครับ เลข1นะครับ ก็ @gmail นะครับ .com นะครับ เมื่อเราพิมพ์เสร็จแล้วเราก็กด send นะครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ